กับบ่ถือ ซ้ำนัก กินลงไป ใบบัวบก
ขอกินน้ำแน่ในบ่อนี่
นี่ กินบัวบก
เออ
กินลงไป
คอยละช้ำใจเด้เออ เขาให้มาอย่างดีเนี่ยแล้วตัวเองเนี่ยทำไมไม่ซื้อใต้ด
เออทำไมไม่ซื้อนี่แก้วกินลงไป
ิน
นี่ก็ไปขอเขามานะ เขากินเสร็จแล้วพี่ขอยืมไปกินต่อ <laughs> กินลงไป ใบบัวบกกับแก้วนี่ นี่ แก่ช้ำในซื้อเลขบ่ถือ เหมือนมันลงไป โอ้ย เป็นยา ซื้อเลขบ่ถือ แก่ช้ำใน เป็นอย่างคือออกหนึ่งเก้า ทำไมมันไม่เป็นเจ็ดเก้าให้พี่ อ่าทำไม หนึ่งต้องมาด้วย ใบล่ะ
สามสี่ห้าใบนะ
สี่ใบนี่ใบบัวบกแก้ช้ำใน กินลงไป <laughs> น่ะ เอา
ถูกรางวัลคุณไม่ถูกรางวัล
กับแก้ว ก็ใบบัวบกโอ้ เนี่ย แก่ซ้ำใน กินลงไป
งวดหน้าเอาไหมงวดหน้าเอาไหม
แท็กใครดี ยังจะมีวันหนาวมาอีกนะ
งวดนู่นแหละเดือนหน้านู่นแหละเดือนเมษนู่นแหละประมาณหกเมษายนน่ะนะค่อยเอาใหม่
เออ
งวดนี้หมดเยอะแล้วนะ
อืม คุยลงไปนี่แก้วอ่ะ อืม อืม มาเถอะแก่ซ้ำใน หวานจ่อยๆเลย แก้วกับใบบัวบกอ่ะ <laughs> เนี่ยเนาะ เขาเรียกว่าอะไรวะ คนจนก็หวังกับหวยคนรวยก็หวังกับหุ้น มาค่ะ อืม กินข้าวกับแจ่วสลัดได้เนี่ยกินกับแจ่ว ใบบัวบกแก้ช้ำใน ไม่ คุยคำยังไง หมดใจ อืม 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 เรียกออกแล้ว ขาอ่อนเบิด ซื้อเจ็ดเก้า ออกหนึ่งเก้า
กินยังไงวะเนี่ยเอาใบบัวบกกินกับปลาร้าเหรอ
เออกินใบบัวบกกับปลาร้าแหละ แก้ช้ำในไงเจ็บใจไง อืม แซ่บ อืม อืม กินหยังก็แซ่บเบิด บ่มีสิทธิ์เลือก